สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 16 ถึง 22 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความคับข้องใจนะคะ มีเรื่องเจ็บใจเกิดขึ้น หรือมีเรื่องที่ต้องพิสูจน์ความอดทนนะคะ ความอารมณ์ร้อน ความใจเย็นต่างๆนะคะเรื่องของการงานอาจจะมีเกณฑ์หยุดชะงักติดขัดนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ไม่คืบหน้า มีเรื่องที่อึดอัดนะคะ บางคนอาจจะจำใจต้องทำงานไปนะคะ ด้วยความจำเป็น เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างกดดันสำหรับชาวเมษนะคะ ให้ใช้สติประคับประคองนะคะ ดูอารมณ์ของตัวเองให้ดี ก็จะผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้นะคะเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายต่างๆ อาจจะเป็นช่วงที่ชาวเมษหาเงินลงทุนเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเกี่ยวกับญาติมิตร หรือว่าเพื่อนร่วมงานขอความร่วมมือนะคะ หรือขอทุนจากญาติพี่น้องต่างๆ การระดมความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็น เรื่องของทรัพยากร เรื่องของเงินทุนต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็จะเด่นนะคะเรื่องของการเงินก็จะเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินนะคะ เงินเก็บเงินออมช่วงนี้อาจจะต้องควักเนื้อเอาออกมาใช้ก่อน หรือว่ามีเรื่องของรายรับที่ล่าช้า มีรายจ่ายจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทำให้ชาวเมษต้องใช้จ่ายบานปลาย เป็นสัปดาห์ที่ต้องอดทนไปก่อนนะคะ สุขภาพนะคะ เนื่องจากภาพรวมก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เรื่องของความดันโรคหัวใจโรคกระดูกต่างๆ ข้อต่ออักเสบต่างๆ ต้องดูให้ดี บางรายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วยให้คุณต้องดูแลนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เด่นกับการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ รักที่เพิ่งจบไปบางรายก็อาจจะยังไม่ลืมนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วคู่ที่ไม่ไหวก็มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างกันเกิดขึ้น หรือเป็นสัปดาห์ที่ความรักจืดชืดนะคะ ไม่ค่อยหวือหวามากนัก เป็นสัปดาห์ที่ประคับประคองเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการบริหารอารมณ์ระหว่างกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ